The World on This Day.
สถานที่สำคัญที่นับเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งของราชอาณาจักรไทยในสายตาต่างชาติก็คือ ภาพของพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรที่ปรากฏอยู่บนหลังธนบัตรใบละ10 บาทที่เราเห็นกันมาช้านาน วัดเบญจมบพิตรเดิมเป็นวัดโบราณไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่ครั้งสมัยใด ชาวบ้านเรียกว่าวัดแหลมหรือวัดไสทอง เมื่อปี 2441 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ซื้อที่ดินระหว่างคลองผดุงกรุงเกษมจนถึงคลองสามเสนเพื่อสร้างที่ประทับพักผ่อนอิริยาบถส่วนพระองค์โดยพระราชทานนามว่าสวนดุสิตซึ่งก็คือพระราชวังดุสิตในปัจจุบัน ซึ่งบริเวณที่ดินที่ทรงซื้อนั้นมีวัดโบราณ2แห่งคือวัดดุสิตซึ่งอยู่ในสภาพทรุดโทรมโดยถูกใช้เป็นที่สร้างพลับพลาและวัดร้างอีกแห่งซึ่งจำเป็นต้องใช้ที่ดินของวัดสำหรับตัดเป็นถนน พระองค์จึงทรงกระทำผาติกรรม สร้างวัดแห่งใหม่เพื่อเป็นการทดแทนตามประเพณีโดยทรงเลือกบริเวณที่เป็นวัดเบญจมบพิตรปัจจุบันเป็นวัดที่ทรงสถาปนาตามพระราชดำริว่าการสร้างวัดใหม่หลายวัดยากต่อการบำรุงรักษา ถ้ารวมเงินสร้างวัดเดียวให้เป็นวัดใหญ่และทำโดยฝีมือประณีตจะดีกว่า จึงทรงโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เป็นผู้ทรงออกแบบก่อสร้างอุโบสถและถาวรวัตถุอื่นๆและมีพระยาราชสงครามเป็นนายช่างก่อสร้าง ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมายังวัดก็มีพระบรมราชโองการประกาศพระบรมราชูทิศถวายที่ดินให้เป็นเขตวิสุงคามสีมาของวัดพร้อมทั้งพระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดเบญจมบพิตรอันหมายถึงวัดของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ 5 และเพื่อแสดงลำดับรัชกาลในราชวงศ์จักรีและพระองค์ก็ได้ถวายที่ดินที่พระองค์ขนานนามว่าดุสิตวนารามให้เป็นที่วิสุงคามสีมาเพิ่มเติมแก่วัดเบญจมบพิตรครั้นเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2443 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงโปรดให้อาราธนาพระภิกษุสงฆ์จำนวน 33 รูปซึ่งโปรดให้คัดเลือกไว้แล้วและให้รวมฝึกอบรมอยู่ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์มาจำวัดที่วัดเบญจมบพิตรทำให้วัดเป็นวัดที่สมบูรณ์และในคราวนี้เองได้พระราชทานที่วัดเพิ่มเติมและสร้อยนามต่อชื่อวัดว่าดุสิตวนารามเรียกรวมกันว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเช่นในปัจจุบัน
The World on This Day.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน
This is the independence concept of Thai Post newspaper.